สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่สิบหก ธันวาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามค่ะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ จะมีแถวที่หนึ่งดวงชาวธนูแถวที่สองดวงคนรักแถวที่สามไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ไพ่หกถ้วยนะคะไพ่ใบแรกพลังงานใบแรกได้ไพ่หกถ้วย หกถ้วยหมายถึงสิ่งเก่าๆกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของท่านการรอคอยจะไม่สิ้นหวังนะคะ The Moon สี่ดาบคือความนิ่งตอนนี้ ท่านคิดถึงเขาอาจจะทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ก็ได้อ่า คิดถึงเขาหน้าเขามันลอยมาอยู่ที่ในห้วงความคิดของเราอยู่ตลอดเวลา เอ่อเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเขาตกลงแล้วเขา จะไปต่อกับเราไหมเขาลืมเราแล้วหรือเขามีคนใหม่แล้วหรือโน่นนี่นั่นท่านอาจจะคิด แต่อาจารย์ดูว่าเขานิ่งน่าจะมีปัญหาบางอย่าง นะคะที่อาจจะต้องแก้ไข แต่มีไพ่ธรรมร้านคือการประสานการปรองดอง ไพ่พระสังฆราชเนี่ยคือความมั่นคงอยู่อาจารย์มองว่ายังไม่ได้เลิกแต่มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน สิ่งที่คุณรอจะไม่รอแบบสูญเปล่าค่ะมาดูฝั่งเขาเห็นไหมคะเขานั่งคอตกอยู่เนี่ยก้าวไม้เท้า อ่านะคะ The Tower เขาน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบ ใหญ่ๆในชีวิตบางท่านคนรักของท่านนะชาวธนูอาจจะโดนออกจากงานอืม ออกจากงานบางคนกำลังจะเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของงานหรือเรื่องของธุรกิจเขาที่จะต้องแก้ไข อ่าซึ่งอาจารย์มองว่าเขาน่าจะแก้ไขได้เพราะมันมีไพ่หนึ่งไม้เท้า อยู่ไพ่สรุปอยู่เขากำลังฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอยู่หรือถ้าเป็นความรัก อะไรก็ตามที่เขาผูกพันมานานที่เขาทุกข์ทรมานกับสิ่งนั้นมานาน อ่านะคะเขาก็น่าจะจบความสัมพันธ์เดินออกมาจากสิ่งนั้นแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับชาวธนูนั่นเองนะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ห้าเหรียญอ่าราชาถ้วยเจ็ดถ้วย อ่าราชินีถ้วยแล้วสิบดาบนะคะไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคือการขอ นะคะเห็นไหมคะเป็นการอ่าถือถ้วยแล้วยื่นออกออกมาเนี่ยมันคือการขอความเห็นใจขอโทษขอความรักขอความเมตตา ราชินีถ้วยกับ ราชาถ้วยคุณเป็นคู่กันแล้วล่ะ อ่านะคะสิ่งที่คุณคิดหรือเขาคิดมันตรงกันความเจ็บปวดมันจะกำลังจะจบลงไปแล้วสิบดาบ อ่านะคะจบเพื่อจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะไพ่สิบดาบไม่ได้แปลเสียนะเพราะไพ่ขยายดีหมด แปลว่าจะจบปัญหาแล้วเริ่มต้นกันใหม่เห็นไหมคะไพ่ออกมาดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์มองทุกอย่างเคลียร์ได้อ่าทุกอย่างกำลัง คลี่คลายท้องฟ้าเปิดแล้วสวรรค์เปิดทางรอได้เลยนะคะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวธนูนะคะใบแรกคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ใบที่สองอ้าวมี Tower อีกแล้วเนาะกำลังจบความสัมพันธ์กับใครหรือจบไปแล้วก็ได้เนาะ อ่ะหกถ้วยค่ะมีไพ่ดีเข้ามานะ หนึ่งไม้ค่ะ ราชาไม้เท้าไพ่สวยค่ะ ห้าดาบค่ะโอเคเลย อาจารย์แปลอย่างนี้นะสำหรับคนโสดเนี่ยก็คือการจบความสัมพันธ์ อ่าต่อให้ในใจอาจจะยังรักแต่ว่าจบแบบเป็นเพื่อนกันได้นะ ถ้าอะไรก็ตาม ที่ไปต่อกันลำบากจะต้องจบนะไพ่ Tower แต่มีการเริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่ก็คือหนึ่ง อ่าหนึ่งไม้เท้าที่มีดอกทานตะวันสองดอกเนี่ยนะคนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนตอนนั้นไม่ได้อ่าเป็นคู่รักเป็นแฟนแต่จะมีโอกาส อ่ากลับ อ่ากลับเข้ามาในชีวิตกันอีกครั้งแล้วมีความพึงพอใจอาจจะ เจอปัญหาเหมือนกันอกหักรักคุดมามาเจอกันน่ะเออแบบนั้นได้นะคะห้าดาบเนี่ยคือคุณเข้มแข็งนะการเอาชนะทุกอย่างการมีพลังจิตใจที่แบบ พร้อมที่จะเดินหน้านะเพราะฉะนั้นเป็นไพ่ที่ดีนะไม่เสียนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวธนูคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนหรือบางคนอาจจะ เจอในที่ทำงานใหม่ก็ได้อาจจะเป็นระดับหัวหน้าเจ้านายก็ได้นะคะราชาไม้เท้า แต่คนเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่คุณพึงพอใจค่ะหกถ้วย ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะมาดูไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะอาจารย์ขอสองใบจากไพ่ฟังใจอืมไพ่ราชินีเหรียญค่ะข้อความว่าดาวเรืองดาวโรย ไพ่อ่าวู The Lover เลยค่ะอืม นะคะเดี๋ยวแปลให้ฟังนะคะขอไพ่ Romance Angel เลย Romance Angel สองใบจากคำแนะนำนะคะ เป็นไพ่ Your Express Your Love อ่า The Deception โอเค ไพ่น่าจะบอกว่านะอย่าคิดมากเนาะ ดาวเรือง ดาวโรย เป็นลักษณะการนั่งหน้าง้ำหน้างอ เอ่อ เอามือค้ำคางอยู่นั่นน่ะ นะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ อืม deception เป็นการหลอกลวง เป็นการสวมหน้ากาก ใครบางคนเข้ามาสวมหน้ากาก หรือคุณกระชากหน้ากากเขาได้แล้วเนี่ย อืม คุณก็ควรที่จะไม่ต้องไป เอ่อ อะไรอาวรณ์นะ อาจารย์มองเนาะ ดาวเรืองดาวโรย ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์เขาหรอก นะคะ The Lover คุณจะมีใครดีๆที่เห็นคุณค่าของคุณเข้ามา เข้ามาแบบอย่างคาด ไม่ถึงว่าจะรวดเร็วก็ได้นะ express your love อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีคู่ที่ต่างคนต่างรักกัน มี อ่า ความใกล้ชิด มีใจตรงกันเห็นไหมคะ ตาประสานตาอยู่นั่นน่ะ อืม กอดกันอยู่นั่นน่ะนะ โอเค อาจารย์จะมองว่าถ้าเมื่อไหร่เราเข้มแข็งเราไม่ ไม่ไปจมปักกับอดีตนั่นแหละ ไม่ต้องไปใส่ใจกับคน ไม่จริงใจ คนที่ อ่า สวมหน้ากากเข้าหาเรา เราตัดไปซะนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ ความรักใหม่ที่ดีนั่นเองนะคะ ไพ่จะบอกประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ